โรแบร์โต คาร์ลอส โรนัลดินโญ่
โอ้เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ โอ้เป็นการเข้าไปสกัดหนักนะครับตัดเกมของฝั่งตรงข้ามได้ดีครับ
มาเซโล ลิวันโด
ผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงพรึบขึ้นมาแบบมั่นใจเลยนะครับและผู้ตัดสินก็เป่าครับเป็นจังหวะล้ำหน้าแล้ว
คูตินโญ่
และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
And the goal scorer for Brazil in the 14th minute, number 8, Ronaldinho.
กลับไปที่ออสการ์ ก็ถือว่ายิงดีแล้วนะครับแต่ไม่มีโชคมากพอครับบอลสูงเกินไป แล้วก็ จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
กาเซมิโร่ โรแบร์โต คาร์ลอส
และลูกเปิดลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
ออสการ์ ลิวันโด
ผู้รักษาประตูออกไปถึงบอลครับแล้วก็ทำได้ดีครับ ตรงนี้มงต่อได้ดีเลยนะครับทีมของพวกเขายังได้ครองบอลต่อครับ ประตู พุ่งไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ ผู้รักษาประตูพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย แต่ที่เฉียบขาดนะครับลูกลักษณะอย่างนี้ออกไปแล้วต้องใช้วิธีชกบอลออกไปครับ ลูกนี้ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับกระดกบอลไปได้สวยครับ โอ้โหเล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้
ลิวันโด กาเซมิโร่ โรนัลดินโญ่
แม่ประสานงานต่อบอลกันได้ดีเลยครับ ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
โรแบร์โต คาร์ลอส คูตินโญ่
บอลกลับไปที่คูตินโญ่
กาเซมิโร่ โรนัลดินโญ่ กาเซมิโร่
และเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหลูกนี้มันข้ามคานออกไปครับ
The official has indicated at least 3 minutes of added time.
แต่กองหลังก็ยังยกขาสกัดไว้ได้ครับ
ลิวันโด
โอ้ต้องบอกว่าเขาทำได้เยี่ยมมากนะครับกับการเข้าไป นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
กาเซมิโร่ โรนัลดินโญ่ คูตินโญ่ ลิวันโด
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับมีเซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ บอลทะลักออกไปนี่
กาเซมิโร่
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ ลูกนี้เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับ อย่างที่ผมได้บอกเลยนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติดกว่านี้นะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับจังหวะนี้ก็ถือว่าเขาพลาดแล้วก็ขาตายไปเองเลยครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ อลิสันเป็นผู้รักษาประตูมือดีเลยนะครับเซฟลูกนี้ได้ไม่ยากครับ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
กาเซมิโร่
และก็เป็น ฟิลิปเป้ คูตินโญ่ทำได้ครับ ต้องยอมรับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับและก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะ
Substitution taking place. Going on the field is
นะครับและทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
number 9, Fernando Torres.
มาร์กอส ลิวันโด
โอ้เขาเปิดบอลให้เพื่อนไปได้สวยเลยครับ
เฟร์นันโด ตอเรส
และช่วงนี้มาร์เซโลเข้าสกัดหนักเลยครับ
โรนัลดินโญ่
เป็นโอกาสทองของเขาครับไม่น่าเชื่อครับลูกนี้บอลชนเสาครับ
เฟร์นันโด ตอเรส กาเซมิโร่
นี่ครับตักบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับ หลังจากที่ห้ำหั่นกันมาอย่างสนุกยาวนานแทบจะตลอดเกมนะครับเหลืออีกเพียงแค่ 2-3 นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้นครับถ้าหากทีมไหนทำประตูได้และเป็นผู้ชนะต้องยกว่าสุดยอดจริงๆครับ
คูตินโญ่ โรนัลดินโญ่
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ และเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ คงต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุด
3 minutes of added time.
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ นี่ครับหลังจากที่เขาทำประตูแรกมาได้แล้วนะครับ มันน่าจะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเขาอย่างใหญ่หลวงครับ แล้วก็นำมาซึ่งประตูที่2ของตัวเขาไปเรียบร้อย
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยมนะครับ และผู้รักษาประตูก็เดินไปเก็บลูกบอลมาจากก้นตาข่ายนะครับ ฝันร้ายครับผู้รักษาประตูวันนี้
และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับ และก็ไม่แน่ครับ นี่อาจจะเป็นประตูชี้ขาดเกมเลยก็ว่าได้